สวัสดีค่ะดิฉันเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ
มาดามคชาภาตันเจริญครับ
กับรายการสร้างให้มั่นปั้นให้ดัง รายการที่จะปั้นผู้เข้าแข่งขัน Thailand Got Talent ให้เป็นดาวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะดิฉันตัวแทนจาก Sunsilk ค่ะ จะมาเสริมสร้างให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะ ดูดีมีสไตล์นั่นเองค่ะ
ส่วนมาดามนะครับตัวแทนจาก Rexona ครับมาช่วยแก้ปัญหาแล้วก็แนะนำเรื่องความมั่นใจ เพราะ Talent ของเรานั้นเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องสวยและมั่นใจด้วยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะอยู่ที่โรงละครอักษรากรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะมาสำรวจผู้เข้าแข่งขันรอบคัดเลือกนะคะ มาสำรวจดูว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องลุคความงามและความมั่นใจกันบ้างหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาดามกับเก๋นะครับเราจะแยกไปสำรวจปัญหากันแบบ insight กันไปเลย กับรายการสร้างให้มั่นปั้นให้ดังฮะ
คุณเก๋และคุณมดดำได้เริ่มสำรวจปัญหาของผู้เข้าแข่งขันในโรงละครอักษรา มาดูกันสิว่าใครมีปัญหาอะไรบ้าง
คือตอนนี้มีปัญหาเรื่องผมอะค่ะพี่เก๋เพราะว่าเป็นคนผมค่อนข้างเส้นใหญ่แล้วเวลาปล่อยผมเนี่ยมันจะฟูอะค่ะพี่เป็นพุดเดิ้ลเลยก็เลย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันนี้ก่อนถ้าจะขึ้นโชว์พี่ว่าใส่วิกเพื่อขึ้นโชว์ก่อนดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
แต่ถ้าจะไปแก้ปัญหาต้นเหตุเนี่ยพี่ว่าควรจะบำรุงผมมากกว่านี้นะคะสระผมแล้วก็ทำทรีทเมนต์ผมบ้างนะอันนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ ค่ะพี่
นะคะ คนนี้คงไม่ต้องคอมเมนต์แล้วล่ะค่ะ เสื้อผ้าเครื่องประดับหน้าผมต้องบอกว่าทุกอย่างเป๊ะมาก
พี่ครับผมเสียนี่มันเป็นปัญหากับชีวิตหนูมากขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
โอ้โห ถ้าเซลล์ขนาดนี้คงไม่ต้องให้พี่เมนแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอคะแต่ผมหนูเสียนะ
ไม่เป็นไรค่ะป้ายหน้าไปเจอมดดำเลยดีกว่า
ซ้อมมานานยังจ๊ะ
ซ้อมนานพอสมควรนะคะพอดีหนูเป็นคนซ้อมเต้นแล้วแบบว่าเหงื่อออกเยอะอะค่ะ
แล้วเรื่องกินนะ
มีค่ะพี่
อยากเสริมสร้างความมั่นใจป่ะนี่เลย Rexona น้องมั่นใจได้เลยแล้วก็โชว์ไปให้เต็มเหนียวเลยสู้ๆอ่านี่แต่งตัวเหมือนตุ๊กตาบรายเลยวันนี้มาเต้นเพลงอะไรลูก
สู้ๆค่ะ
Little Doll ค่ะ เป็นเหมือนตุ๊กตาค่ะ
โอ้ตายดูไม่มั่นใจเลยตื่นเต้นแล้วลูกตื่นเต้นมากไหมคะ
ค่ะ
เรามาวัดกันดีกว่าว่าใครตื่นเต้นขนาดไหนโอเคป่ะโอ้โหเชื่อละตื่นเต้นมาก พกความมั่นใจมาขนาดไหน
เต็มร้อยค่ะ
สู้ๆ
หลังจากคุณเก๋และคุณมดดำได้รับทราบถึงปัญหาต่างๆ เรามาดูกันค่ะว่าพวกเขาจะมีแผนอย่างไรในการช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้
เป็นยังไงบ้างคะคุณมดดำคะงานนี้เนี่ยพอจะไหวไหมคะ
ทุกคนเจอเวทีใหญ่ขนาดนั้นนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องขาดความมั่นใจกันทั้งนั้นแหละครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะ Rexona ได้จัดตัวช่วยไว้แล้วฮะเรามีกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆครับที่จะมาช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันให้มีความมั่นใจเกินร้อยเลยนะฮะ
ทางด้าน Sunsilk ก็เหมือนกันนะคะเราได้จัดกูรูความงามด้านแฟชั่นนะคะจากสาขาต่างๆค่ะที่มาเสริมสร้างความงามดูดีมีสไตล์ให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะเรียกว่างานนี้นะคะระดับตัวแม่ทั้งนั้นเลยค่ะ
ของคุณว่าตัวแม่แล้วของมาดามตัวแม่กว่าอีกฮะ
เอาเป็นว่านะคะสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมต้องกลับมาติดตามภารกิจนะคะที่จะเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขัน Thailand Got Talent ให้กลายเป็นดาวได้อย่างไรกับรายการ
สร้างให้มั่นปั้นให้ดังครับ
แล้วนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ